สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูความงามของนี่เลยค่ะ จระเข้ อันนี้ก็เป็นว่านหางจระเข้นะคะ ที่กาบของเขาใหญ่ๆสีสวยๆนะคะ ว่านหางจระเข้มีปลูกไว้ประจำบ้านดีอย่างไร ก็คือแก้น้ำร้อนลวกนะคะ แก้ไฟไหม้ หรือก็เกี่ยวกับแผลไฟไหม้ต่างๆนะคะ สามารถรักษาได้ ก่อนที่เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบแพทย์ เวลาโดนน้ำร้อนลวกไฟไหม้นะคะ ก็สามารถทาถูนะคะ โดยการปาดกิ่ง แล้วก็ล้างน้ำ แล้วก็เจลใสๆวุ้นๆนะคะ แล้วก็เอามาทาถูแล้วก็ไปหาหมอ เพียงเท่านี้แผลของเราก็จะไม่พุพองนะคะ แล้วปัจจุบันก็เป็นไม้ฟอกอากาศ ปลูกไว้ประจำบ้านเรือนก็คือมีประโยชน์มากมายนะคะ อย่างน้อยมีไว้สักหนึ่งกอก็ยังดี ปัจจุบันหางจระเข้ก็มีมากมายนะคะ อย่างสายพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ดั้งเดิม ด้านหน้านี้เป็นพันธุ์ยักษ์นะคะ พันธุ์ดั้งเดิมก็คือต้นของเขาจะประมาณแค่นี้ แล้วก็มีลายเล็กๆนิดนึง ส่วนดอกของเขาก็จะออกช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงนี้ดอกจระเข้ของเราก็จะออกดอกตลอด สีของเขาก็จะเป็นฝักนี่นะคะ พอบานเขาก็จะเป็นกิ่งเกสรเล็กๆอยู่ข้างใน อันนี้ก็คือเป็นความสวยงามอย่างหนึ่ง นอกจากปลูกไว้สวยงามแล้วนะคะ ก็สามารถเป็นประโยชน์อย่างที่เราบอกก็คือว่าแก้แผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ เกี่ยวกับแผลพุพองต่างๆนะคะ เราก็ทาได้ แต่ก่อนทานี้เราก็ล้างยางออกก่อนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เกิดการระคายเคืองแผล อันนี้กิ่งนี้ก็กำลังจะออกดอกเหมือนกันนะคะ ดอกของเขามีความสวยขึ้นเป็นฉัตรซ้อนกันนะคะ ก็เป็นไม้สามัญประจำบ้านที่ควรปลูกไว้ประจำบ้านนะคะ เวลาฉุกเฉินต่างๆ เราก็สามารถตัดแล้วก็แปะ เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ